ขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยนะครับโดยทางเทศบาลนครสงขลาได้เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติธรรมชาติช่วงฤดูมรสุมครับ ที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยถนนเตาอิฐอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาครับเป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเทศบาลนครสงขลาครับเพื่อเป็นศูนย์อำนวยการรับมือสถานการณ์เป็นศูนย์สั่งการวิเคราะห์วางแผนควบคุมการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและก็เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุสนับสนุนกระสอบทรายน้ำดื่มและน้ำสะอาดเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบ่อยางเขตเทศบาลนครสงขลาสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก และ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ครับ
นายกเทศมนตรีนครสงขลาได้กล่าวว่าทางเทศบาลนครสงขลาตั้งอยู่ในพื้นที่ราบชายฝั่งทะเลต้องเผชิญกับปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มเป็นประจำทุกปีเนื่องจากภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ในพื้นที่อิทธิพลของมรสุมเขตร้อนและก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมแล้วก็มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนมกราคมและยังมีความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ก่อตัวขึ้นพัฒนาเป็นพายุเขตร้อนเป็นสาเหตุให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงเวลาดังกล่าวจนก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ประกอบกับอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมในการป้องกันเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วและทันเหตุการณ์